สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจจะมารีวิวรถขุดให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ครับ
คันด้านหลังนี่มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยหรือยังคะ
อันนี้น้องมีแฟนแล้วนะครับผม
นะคะสำหรับด้านหลังของเรานะคะ ก็คือ PC 200 รุ่น 8N1 พูดถูกไหมพูดถูกไหม
ถูกครับ ถูกครับ
200 รุ่น 8N1 นะคะคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับผม ครับผม
คันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะคะสำหรับหจก.บรรทุกทองเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเฮียเขาได้อุดหนุนเราเป็นคันที่2แล้วนะคะคันแรกเป็นรุ่นอะไรพี่โจ
ครับ คันแรกเป็น PC 120 รุ่น 8 ครับผม
อ๋อทีนี้ขยับไซส์ขึ้นมานะคะสำหรับคันนี้เป็น200
ครับผม
รุ่น 8N1 บอกราคาค่าตัวน้องนิดนึง
นะคันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา 2,250,000 บาทนะครับคันนี้ก็คือได้ทำการตรวจเช็คสภาพใหม่หมดนะครับ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นท่อนบนท่อนล่างนะครับ ท่อนบนรวมถึงใบแท็ก
ครับผม
นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ท่านจะได้พบกับการรีวิวรถที่ตื่นอกตื่นตา ตื่นใจ และก็ ระบบที่จะไร้สาระสองเราสองคน
มาค่ะตากล้องสาวสวยเพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยเช่นเคยนะคะเราก็เริ่มที่ช่วงล่างกันก่อน
นะครับ ครับผม ครับ
สำหรับใบแท็กนะคะเดิมๆมาก็เป็นใบแท็ก60 เซน
แม่นครับ
อันนี้คุณลูกค้าก็ให้เราเปลี่ยนเป็นใบแท็ก80 เซนนะคะในส่วนนี้คุณลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ครับผม ครับผม
ถ้าเป็นรถ120ค่าใช้จ่าย 50,000 ถ้าเป็นขนาด200ใบแท็กกว้างอย่างนี้ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่พี่โจ
ถูกต้องจ้ะ จ้ะ เราก็จะเพิ่มอยู่ 100,000 บาทครับผม
นะคะ 100,000 บาทในส่วนของใบแท็กนะคะอันนี้เป็นใบแท็กใหม่80
ครับ ครับผม
เซนเลยนะคะโอเคในการตรวจเช็คระบบช่วงล่างนะคะแน่นอนค่ะทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำให้นะคะในส่วนของล้อพี่จะพูดผิดอีกแล้วหนูจะพูดผิดอีกแล้ว
จ้า ครับ ครับผม
roller เขาเรียกเอาแบบให้ถูกต้องหน่อย
ครับ ในระบบ roller นะครับ หรือว่าลูกลอกล่างนะครับ แล้วก็ carrier บนนะครับ
นะคะ
เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผม
นะครับ ลูกไหนมีแตกรั่วชำรุดเสียหายทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่
ครับผม
ครับลูกไหนที่ว่ายังดีนะครับ แน่นๆก็ใส่อย่างเดิมเพราะว่าของแท้ติดรถมาจะใช้ยาวใช้ทน
ครับผม
นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ระบบตัวเดินเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ท่าน นะครับ ถ้าน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติก็ทำการเปลี่ยนถ่าย ถ้าน้ำมันมีการต่ำกว่าระดับก็ต้องทำการเปลี่ยนซีลกรุ๊ปตัวเดินให้ท่านใหม่
ว้าว
นะครับ อันนี้สำหรับช่วงล่างนะครับ ก็คือพูดง่ายคือเอาใจใส่ทุกอย่างนะทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปถึงซีลลิงแท็ก ครับหลายท่านอาจว่ามันมีซีลนะบอกในนี้นะครับในนี้นี่จะมีซีลนะครับซีลเร่ง track นะครับที่เราอัดจระบีเข้าไปนะครับมันจะทำให้โซ่ตึงนะครับถ้าซีลเร่ง track แตกก็จะทำให้โซ่หย่อนนะครับ ก็อันนี้เราทำการเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยรวมถึงทำการตรวจเช็คสปริงว่ามีแตกหักชำรุดเสียหายไหมถ้ามีสปริงหักชำรุดเสียหายแล้วทำการเปลี่ยนสปริงให้ท่านใหม่นะครับจบขาวครับสำหรับช่วงล่างท่อนบนครับท่อนบน
ท่อนบนนะคะ เราดูกันในส่วนของสีสันนะคะ
ครับ
คันนี้ก็คือเอาง่ายๆทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูแผงข้างด้านนี้กัน เอ้ยเราจะเปิดแผงข้างด้านนี้กันคุณผู้ชมนะคะ ว้าว อุ้ยสวยอ่ะพี่โจ นะคะอุ้ยมีตัวปรับ control ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่วนของไส้กรองอันนี้เป็นกรองอากาศนะคะ
ครับผม
เราก็เปลี่ยนให้คุณลูกค้าใหม่นะคะต่อไปหน้าที่พี่โจค่ะ
อ้าว
<laughs> พูดได้เท่านี้ค่ะ
หากินง่าย
ต่อไปหน้าที่พี่โจค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่น้องเอิร์ธบอกไปครับเราจะมีกระปุกปรับ control ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบกรองอากาศกรองอากาศนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่อ้อแล้วครับแล้วก็มีคุณลูกค้าหลายเจ้านะครับ บอกว่าถ้าซื้อจากบางนาแล้วให้ติดกรองแก้วขึ้นมาให้มันเหมือนรถไทยทำได้ไหมอันนี้คือระบบดัดแปลงอันนี้เราไม่ได้ทำนะครับผมคือเราจะทำรถในระบบที่มาตรฐานสเปคของญี่ปุ่นมาครับคุณลูกค้าจะเอากรอง
กรองแก้ว
แก้วขึ้นข้างบนอย่าออกข้างอันนั้นคุณลูกค้าต้องไปทำการ ปรับ
เองใช่ไหม
แต่งแล้วก็ปรับปรุงเองนะครับผมอันนี้เราจะทำตามระบบมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะครับก็ถามว่าทำไม่ได้ไหมนะครับเราก็ตอบให้ท่านทันทีคือเราไม่ถนัดนะครับผมเราจะเน้นทางด้านของระบบมาตรฐานไปนะครับส่วนหน้าหม้อน้ำครับตอนนี้ก็เป็นหม้อน้ำที่เรียงกันแล้วนะครับก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์มีหม้อน้ำมี
ค่ะ
oil ไฮดรอลิกนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแผงคอยล์ร้อนของแอร์นะครับแล้วก็มีแผงระบายความร้อนของน้ำมันโซล่านะครับอันนี้ก็คือทุกอย่างและมีกล่องเก็บเครื่องมือให้ด้วยนะครับ
ครับผม นี
นี่
่
นะครับก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างครับ เบียร์ก็ใส่ได้ด้วยนี่
ครับผม ตากล้องบอกกำลังสีว่าว่าสัน
กำลังสิว่าอย่างเบียร์ก็ใส่ได้
กำลังสีว่าว่าเบียร์ก็ใส่ได้
นะครับก็จะมีแผงล็อกให้ท่านนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมีกระปุกน้ำนะครับส่วนแผงด้านข้างอันนี้เขาเจาะมาแล้วนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะใหม่
อันนี้ก็คือแผงเดิมเนาะเขาเจาะมาอยู่แล้วนะคะ
แผงเดิมนะครับแล้วก็สติกเกอร์ก็ อย่างว่านะครับสติกเกอร์ก็จัดให้เป็นแบบ ชัตเตอร์สกรีน
เป็นมาตรฐานเลยนะคะ
มาตรฐานสากลครับนะครับแล้วก็ตูดตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะครับสำหรับ200รุ่น8นะครับมีกล้องมองหลังนะครับอันนี้เป็นตัวซีเรียลสูงนะครับมีกล้องมองหลังนะครับถ้าซีเรียลต่ำจะไม่มีกล้องมองหลังนะครับก็จะมีกระจกมองหลังแทน
โอเค นะคะ
ครับอันนี้เป็นปีใหม่แล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นไปเป็นรุ่น10นะครับ
แล้วก็ในส่วนของสีสันอย่างที่บอกค่ะอันนี้เราทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะแล้วก็สติกเกอร์ค่ะเป็น
ครับ ครับผม
3M อย่างดีนะคะ
แม่นครับ
พ่วงด้วยนี่ค่ะบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะเป็นผู้จัดจำหน่ายรถคันนี้
นะครับ ครับที่เราติดตัวนี้นะครับก็คือให้
ชาวบ้านเขาได้รู้
ชาวบ้านเขาได้รู้นะว่ารถคันนี้ได้ซื้อจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราไป
นะคะโอเคเรามาต่อกันที่ด้านนี้กันบ้างนะคะ
นะครับ
ปึ๊บ โอ้ปั๊มสวยอันนี้หน้าที่พี่โจค่ะ
อันนี้นะครับเราก็จะมาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกอันนี้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างนี่คือเดิมๆนะครับที่เขา mark มาอย่างนี้นะครับก็คือทางญี่ปุ่นเขา มี mark มานะครับเราก็
อันนี้มาจากทางญี่ปุ่นเนาะ
ทางญี่ปุ่นนะครับก็คือเขาเอาไอ้ ซิลิโคนนะครับ แปะแบบนี้มาก็คือเขากันว่าไม่ให้มีการถอดนะครับ อันนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ และทีนี้มาที่เมืองไทยครับ มันไม่มีการชำรุดเสียหายครับ เราก็ไม่ได้ถอดให้นะครับ ก็คือเอาอย่างเดิมตามที่ลูกค้ามาดูรถนะครับ แล้วเราก็เช่นเคยครับ เปลี่ยนระบบไส้กรองให้ใหม่นะครับนี่กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันโซล่านะครับกรองน้ำมันเครื่องนี้อยู่นี่นะครับ เป็นของลูกยาวนะครับ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่รั่วซึมเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับ ตรวจเช็คเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น O-ring พวก เซ็นเซอร์ต่างๆนะเกี่ยวกับปั๊มที่มีรั่วซึมนะครับ เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยพูดง่ายๆครับไปถึงบ้านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลย
ครับ ใช้แววแววแวว
นะครับ ไม่ต้องห่วงในระบบต่างๆ
นะคะ
เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
แล้วก็ในส่วนของสายไฮดรอลิกนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าสายไหนใกล้แตกอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ค่อยโอเค เราก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่
ครับ
แล้วก็ทำการอัดใช่ไหมพี่โจ
แม่นครับ เราก็ทำการอัดเปลี่ยนให้ท่านนะครับ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสายที่ร้าวชำรุดเสียหายที่เราแลดูแล้ว มันจะแตกในอนาคตไม่เกิน
อย่า
มันจะแตกในอนาคตที่ใกล้นี้เราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่เลย
ใช่ แต่ว่าก็จะเป็นหนึ่งในรายการแค่รายการเดียวนะคะที่ทางร้านไม่รับประกันให้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของซีลกระบอกค่ะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
ครับผม ซีลกระบอกสำหรับรถใหญ่นะครับ พวกฝีซี200 ขึ้นไปครับซีลกระบอกนี้เราจะทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้ง 4 กระบอกนะครับ เพราะว่าระบบต้านทานของ pressure ตัวนี้จะแรงกว่าตัว 120 หลายเท่านะครับ อันนี้ก็คือทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ซีบรรดาสลักนะครับ bush แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะที่ขยับเยื่อนได้ครับ เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เสริมซีลให้ท่านนะตัวไหนหลวมมากๆเข้านะครับ เราก็ทำการ เอา
เปลี่ยนให้ทำให้ฉันชอบบุ้งกี่มากนะคะคุณผู้ชม
นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมาก เพราะชอบอะไรที่ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ในส่วนของบุ้งกี่นะคะ อันนี้คุณลูกค้าก็ให้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ6ฟันเลย เดิมมามี4หรือ5นะพี่โจ
เดิมพันเป็น5แก้วครับ
นะคะ เดิมมาเป็น5ฟันนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นบุ้งกี่ใหญ่จะหนักจะเต็ม6ฟัน
ครับผม ครับ
แต่ในส่วนนี้อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของหน้าอาร์มค่ะ เสริมให้แบบ3เส้นนะคะ บูชสลักต่างๆ อะไรจ๊ะ
นะอามกำลังสีวาวเดี๋ยวกัน
แล้วก็ในส่วนของบูชสลักต่างๆ ยังไงคะพี่โจบูชสลัก
บุษลักนะครับ ไม่เสียให้มันจบกับจบเนาะ
ใช่จ้า
บุษลักนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านนะครับ ก็จะมีบุชปีกตรงนี้นะครับ บุชปีกว่าบุชปลายอาร์มนะครับ แล้วก็ชุดตรงเตงนะครับพวกนี้จะมีบูชครับ เราทำการตัดเปลี่ยนให้ท่านเสร็จแล้วก็อัดบูชใหม่เข้าไปนะครับ สลักนะครับ ตัวนี้จะมีโครงเดิมอยู่2เส้นนะครับ เส้นนี้ก็เส้นท่อนบน เพราะว่าสลักนี้ยังดีอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ คือของแท้ติดรถมาจะดีนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนแค่ชุดนี้นะครับ
ว้าว
รับรองแน่นเปี้ยครับนี่ เปลี่ยนแต่ตัวล่างครับท่อนบนนี้เป็นสลักเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็มุ้งกี้ใหม่นะครับ เสริมแค่ด้านข้างให้ท่าน
อันนี้เป็นบุ้งกีใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างเดียว ครับผม อ่ะ
Very good มากโอเคนะคะก่อนที่จะไปชมระบบภายในนะคะ
ต่อไปตัวไหนอีกเรา
ก็เช่นเคยค่ะ เราก็ทำการติดตะแกรงกันกระจกนะคะ แล้วก็ทำการติดฟิล์มให้ทั้งคันเลยนะคะ ติดไฟส่องสว่างที่หัวเก๋ง2ดวง แล้วก็ด้านหลังก็คือระบบไฟเรน อันนี้เราจัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มาดูภายในหน่อยนะคะ ขอดูภายในกันหน่อยนะเธอ ว้าว ว้าว นะคะ สวดมาก ไปพี่โจปีนค่ะ ปีนค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้พี่โจพาดูระบบต่างๆนะคะ ของ PC 200 รุ่น 8N1 นะคะ
อายุหลายขึ้นมาได้
อะไร นั่นแหละขึ้นได้ไหมอ่ะ
โอ้ยบาบาป
นะ <laughs>
นะครับไม่ให้ขึ้นสูงแต่บ้านมาตากล้องมาแต่ตากล้องจะยื้อไม่ถึงนะครับเราจะมาดูระบบภายในกันก่อนนะครับก่อน นะครับระบบภายในนะครับก็อย่างที่ว้าวเธอ
เว้าอะไรล่ะเว้า เบาะเหรอ
บอก
โอเค โอเค เดี๋ยวเราบอกลูกน้องเราแป๊บเดียว
ลูกน้องเอามานะครับบ่อนี้เรายังไม่ได้ใส่ให้นะครับก็มาดูระบบภายในนะครับระบบภายในเราก็ทำการล้างสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับติดวิทยุให้ใหม่
บอกลูกน้องมิวก่อน
นะครับแล้วก็พวกหน้าจอนะครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยระบบไฟฟ้าตรวจเช็คนะครับแล้วก็เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับด้านหลังนะครับที่ เป็นกล่องตัวนี้นะครับก็คือกรองอากาศเดิมนะครับเพราะของเดิมยังใหม่อยู่นะครับพอเราเปลี่ยนใหม่นะครับเราก็จะเอาของเก่า ติดรถไว้ให้คุณลูกค้านะครับที่ว่าเผื่อบางทีคุณลูกค้าไปสลับสับเปลี่ยนกัน นะครับเรามาดูระบบต่างๆดีกว่า นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น volume นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดไฟ อันนี้ก็จะเป็นล็อกสวิงครับอันนี้ก็จะเป็นไฟเลนบน หัวเก๋งนะครับ เปิดไฟเลนนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ล็อกสวิงนะครับนี่ ถ้าเรากดปุ๊บนะครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ นี่ครับเปิดครับ นะครับก็จะเป็นล็อกสวิงนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับก็คือหน้าจอ นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับกดตรงนี้แล้วก็กดกลับครับ ตัวนี้ก็จะเป็น PM ต่างๆอันนี้เป็นเมนูภาษาไทยเมนูญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือมันเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนชั่วโมงการทำงาน นะครับมาเป็นเวลานะครับอันนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 7,436 นะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมง ตืดๆแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนู เลื่อนออกมานะครับที่มันเปลี่ยนภาษาไม่ได้คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมันไม่มี ให้เราเปลี่ยนนะครับ ต้องกดกลับ นะครับก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็เรามาดูโหมดการทำงานนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า ครับมีรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็ ไม่จำเป็นอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นออโต้ครับตัวนี้ออโต้ นะครับถ้าเรากดตัวนี้ครับปุ่มตัวนี้ก็จะหายไปครับนี่ออโต้เปิดอันนี้ก็จะเป็นโหมดครับ โหมด P โหมด E โหมด L โหมด B นะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็น low high low high นี้ก็สำหรับตัวเดินอย่างเดียวนะครับ มี low มี high ครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่ฉีดกระจก เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มแตรครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็จะเป็นระบบ แอร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เวลากดมันจะขึ้นหน้าจอนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น auto อันนี้ก็จะเป็นเปิดคอมครับ อันนี้ก็จะเลือก นะครับต่างๆนะครับ ท่านจะเอาเป่าไหนครับ เป่าแต่หน้า เป่าหลัง เป่าขานะครับ อันนี้ก็ปุ่มปิดนะครับ อันนี้ก็ เลือกอุณหภูมินะครับดูไอ้ได้เลือกไอ อากาศนะครับ ท่านจะเอาอากาศภายในเก๋งหรือว่านอกเก๋งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ภายในเก๋งครับก็ไม่มีอะไรครับ ครับ เสร็จสับเรียบร้อย อ้าว มาจ้า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองระบบกันนะครับ ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะเป็นยังไง วันนี้เป็นครึมๆที่เป็นแบบ เป็นเหมือนไม่สวยไงครับ มันเป็นบอสวง มันเป็นงึงงงักนะครับ อันนี้เราจะ อันนี้ผมเร่งที่สุดนะครับ นี้เราอยู่ที่โหมด P นะครับ อันนี้อยู่ที่โหมด auto นะครับผม โยกครับ โยกครับ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ ต่อไป เอาเลย ปิดประตูก่อน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือระบบต่างๆ เราทำการตรวจเช็คกันท่านเสร็จสับเรียบร้อย โอ้ นิ่มครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับระบบต่างๆเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบบูชสลักนะครับนี่โอ้ ตัวทีครับยกแรงไปหน่อยเอาก็ไม่ว่าจะเป็นระบบบูชสลักนะครับบูมต่ออาร์มหรือว่าสลักชุดบงกีทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับข้อต่อของตัวรถต่างๆเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ แล้วก็รวมถึงรอบเครื่องนะครับตรวจเช็คให้ท่านใหม่ นะครับความร้อนก็ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ นี่ ก็รวมถึงระบบแอร์นะครับแอร์ฟิล์ม นะครับแอร์ฟิล์มทำการ ล้างให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ฟิล์มทำการติดตั้งใหม่นะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าครับไม่ต้องห่วงครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นะครับระบบความร้อนก็ ล้างหม้อน้ำให้ใหม่ครับ ล้างหม้อน้ำให้ใหม่ ตรวจเช็ครอบ ของปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันโซล่าไฮดรอลิกหม้อน้ำนี่ ล้างนะครับล้างนะครับถังไฮโซล่าเนี่ยล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันโซล่าใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนี่ก็ล้างใหม่ครับ โอ้พื้นไม่เสมออะไรครับเดี๋ยวเด้อ ขอยิงหน่อย นี่นะครับตัวเดินจวด ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ต่างๆนะครับของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ pressure นะครับจับแรงดันนะครับ แล้วก็ระบบบูชสลักต่างๆเนาะ นะครับ แล้วก็รั่วซึมครับ เราทำการปรับแต่งตกแต่ง นะครับแก้ไขในจุดที่มันชำรุดเสียหายให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย ครับส่วนของเหลวครับไม่ต้องห่วงครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดินสวิงนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันไฮดรอลิกเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่ นะครับ ระบบต่างๆนะครับไม่ต้องห่วงความร้อนก็เช่นกันครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไฟฟ้าระบบสั่งจ่ายซีนอยต่างๆครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ครับนี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โคมาสุผมชอบหนึ่งครับคือมันนิ่มครับ นิ่มแรงครับโคมาสุนี่ โอ้แต่ยกเร็วครับโคมาสุนี่ ตักดินขึ้นน้ำนี่เกี่ยวเลยครับเนี่ย ยกเร็วสวิงเร็วนะครับ โคมาสุเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเราตัวเดินกันดีกว่านะครับ โลครับ นี่ครับ ไอครับ โลครับเอา กดผิด โลครับ มิดครับ ไอครับ โลครับ โอ้สวิงนี่เร็วครับนี่ วันนี้ ก็มาพบกับรุ่นใหญ่หน่อยนะครับหลังจากที่เรารีวิวรุ่นเล็กๆมา ก็หลายคลิปแล้วนะครับ โอ้ แอร์แบบเย็นครับ โอ้
เอา
แตกว่ะ
โอ้ย เปิดข้อสิเวา จักสิว่าข้ามใดนะคะ คุณผู้ชม ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทดลองเขาเรียกว่าเป็นการจกลมให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะคะสำหรับ
ครับผม
PC 200 รุ่น 8N1 นะคะ
ครับผม
อย่างที่บอกไปค่ะ คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี คุณลูกค้าอุดหนุนคันนี้เป็นคันที่ 2 ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้ทุกจุดแบบนี้นะคะ
ครับ
บริการหลังการขายเราก็มีและเราก็มีการรับประกันสินค้า
ครับ 1 เดือนเต็มนะครับเรา
ต้องคิดถึงที่ไหนคะ
คิดถึงเราครับเอามาหันเอียงเข้า แล้วแต่สิเอาอย่าไม่รับประกัน
และเรามีการรับประกันสินค้า
1 เดือนเต็มนะครับอาทิเช่นเครื่องยนต์นะครับปั๊มโซล่าปั๊มหัวฉีด ปั๊มไฮดรอลิกปั๊ม control ตัวเดินตัวยาง
ทั้งคันทั้งคัน
ตัวสวิง
ทั้งคันยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะ
ครับผม
ให้นึกถึงที่ไหนจ๊ะ
คิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์และท่านจะไม่ผิดหวังครับผม
สวดๆนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ ก็เป็นเบอร์ 0858400788 ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์จ้ะ
082-919-3748 ครับผม
นะคะคุณผู้ชมคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเราค่ะรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์
ครับผม ครับ
รวมไปถึง Facebook นะคะบางนาแทรคเตอร์
ครับ ครับผม
เราจะไลฟ์สดแล้วก็อัปเดตอยู่เป็นประจำนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะกดติดตามนะเพราะเพื่อนเต็มนะคะบางนาแทรคเตอร์เพื่อนเต็มกดติดตามได้
ครับผม ใช่ครับ ครับผม เพี้ยนเต็มครับ
ใช่ได้เปิดปุ่มกดติดตามไว้ไหม
ได้เปิดอยู่
โอเคเยี่ยมเยี่ยมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
นะครับ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ